บินบินไปทางไหนครับบินไปทางไหนทางนู้นเหรอครับ ครับตอนนี้เป็นการ ดูตัวนะครับผม
ไปก่อน ไปก็ ถ้าไปขี่นี่ไม่น่าไม่น่าอยู่ไกล ถ้าพึ่งอันนี้ออกหากินไม่นาน
ผึ้งใหม่นะครับผม นี่ฮะสถานที่ที่อากาศนะครับผม ตามตัวพี่ชันชัยมานะครับผม คอยดูสังเกตที่อากาศนะบินเข้าบินออกนะนั่นนะเป็นสายเลยครับผม ดอกมายาลาบกับดอกดาวกระจายนะครับผม ตามตัวก็ไม่ไกลนะครับผมประมาณ ร้อยร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรได้นะฮะ เนี่ย
คอนเป็นนี่อะคอน มันเป็นคอนเก่าเนาะ
โอ้เสียดาย โอ้โหพี่ชาญชัยตัวขยันมากเลยอะ
คือไม่ใช่ที่ดูให้ดูคอนนะทำไมคอนพึ่งใหม่จริงจับลักษณะใหม่ แต่คอนมันไม่ใช่
เฮ้ยมันคอนมันเก่าคอนแดงนะ มันเหมือนผึ้งผึ้งเก่านะ
พึ่งมันจับไอ้
โอ้มันเป็นรังแล้วเนี่ยพี่
มันเพิ่งออกหากินตัวไอ้กินหรือเปล่าเนี่ยแต่มันจับมานานแล้วเนี่ย
มันเป็นรังแล้วเนี่ยพี่ เดี๋ยววางกล้องก่อน ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องพานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม วันนี้ก็ตามตัวมานะครับผม ดอกมายาลาเหมือนเดิมครับ นะก็มากับพี่ชาญชัยนะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่รู้ว่าเป็นผึ้งตอนหรืออะไรนะฮะผึ้งสวยครับรังนี้ ไม่รู้ว่าเพราะว่าผมตามตัวนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดูรังกันนะครับผม โอเคครับ ฮัลโหลสวัสดีคนครับผม เนี่ยเดี๋ยวพี่ชันชัยขึ้นไปไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายเดี๋ยวพี่ชันชัยจะเป็นคนตี นะ รอก่อนเด้อพี่ชันชัยเพิ่งจุดเด้อ เนี่ยเราไปขึ้นไปดูผึ้งกันนะครับ โอ้ขู่แล้ว
ขู่ไหม
ขู่แล้ว โอเคนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพานผึ้งหลวงยานนาวาด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมรับชมกันด้านบนครับผมสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีคนครับผมพี่ชันชัยทักทายนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เพิ่งจับนานแต่เพิ่งจะทำรังครับ
สักครู่นะครับ
ก็อ่อนตะปุ รอยผึ้งรังผุรอย ตอนจับที่แรกที่มันเป็นในเชิงกระดาษนะครับผมว่ามีคนมาเล่น เนี่ยผมต้องหยอด หยอดไม่สม่ำเสมอ ขอล้างนะครับน้ำผมจะไม่เอานะครับ
เอาพี่ผมเอาเอาไปทำขี้ผึ้ง
เอาไหม
<laughs> เอาไปทำขี้ผึ้ง
อืม
ชายด้วยชายก็
ครับ
เหลือเหลือแต่วง
ขอไอ้
เหลือแต่วงกลางไว้
ขอมีดนะครับ
สักครู่นะครับผม
ลืมเอามีดไปแรกเลยครับ แต่ที่ต้องเมียนแหละนี่โอ้ยังงี้ยังงี้สบายหน่อย เชื่อไหมว่าเขา เขาเห็นได้ยังไงเขาจะไม่เอาเขาจะเลิกเอาผึ้ง
แล้วเราจะวงกลางไว้ นี่นะพี่ชันชัยตัดแล้วนะครับผม ก็ตามตัวมานะครับรังนี้นะฮะนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผม พานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ไอ้ส่วนตัวนี้ก็เป็นหัวน้ำฝ่อนะครับผม ผมจะเอาไปทำขี้ผึ้งนะครับผม ทำของดีของขลังส่ง ลูกค้านะครับ
อันนี้จะจงไว้
ครับ เอาไปให้
ให้เขา
ผมว่าเดี๋ยวทำอีก ตอนสักหน่อยนะครับผม ตอนนี้เออครบผมไม่ติดนะครับ
ทั้งคู่เลยครับเหมือน
เหมือนผมจะโดนแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับผม เฮ้ยเฮ้ยแหลมเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ตัดแบ่งขึ้นก่อนก็ได้ ตัดแบ่งขึ้นมา ตรงหัวน้ำนี่พี่ นั่นแหละ เดี๋ยวผมเอาย่ามให้ นี่ครับผม ก็ สรุปได้รังประมาณกี่โลเนาะ
ประมาณโลครึ่ง
สองสอง โลสองโลประมาณนี้แหละครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวรับชมกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะไปเมียนอีกรังนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีคนครับผม
นะครับ
ก็ รังแรกเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไปอีกรังนะครับผม ไป ไปแล้วครับผม อีกรังหนึ่งก็น่าจะอ่อนหรือแก่หรือยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปเราไปลุ้นกันนะครับผม ก็เจอไว้ตอนเข้ามานะฮะ ตามตัวเหมือนกันครับผม ดอก มยราบ ดาวกระจาย ตัว หากินเยอะมากครับ
ผมว่าผึ้ง
เออ
ผมว่าผึ้งเนี่ยมันจะ เนี่ยที่มันต้องกินไอ้ดาวกระจายผมว่ามันจะจะใส่น้ำเนี่ย
เนาะ
จะใส่น้ำ
เพราะมันมีแต่น้ำไง
นี่จะได้เลยคนที่มาดูคนแรก จะเลิกหาผึ้งไปประมาณสองเดือนสามเดือนเนี่ยผมว่าจริง ยุดเลย พอเห็นนี่คือไม่เอายุด
ครับเดี๋ยวเราไปดูรังที่สองนะครับผม
ประสบการณ์ผมยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปดปีประสบประสบการณ์ตามตัวใช่ไหมครับ
ครับยี่สิบแปดปี
ผมผมก็แปดสิบปีครับผม อะไรครับ ก็นี้ตอนตอนนี้เราอยู่ป่าโคราชนะครับผม ช่วงนี้ผมก็จะมา เนี่ยครับ หาผึ้งโคราชนะครับผม ก็ มีแต่มิตรภาพกันนะผมพี่น้องกันญาติพี่น้องกันนะครับผม ก็มา ร่วมงานทำคลิปกันหาผึ้งกันครับผม ว่างก็มาเจอกัน เพียงแต่ว่ามา เสียดายเมื่อกี้ก็ไม่น่าฝ่อเลยเนาะ ฮัลโหลสวัสดีรังที่สองครับผม
เขาถ่ายแล้ว
เอาครับพี่ชันชัยจัดครับผม
เหมือนจะมีรอยคนขึ้นเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวผมจะตามขึ้นไปนะครับผม
โอ้สวนควนเลย
วันก็ ขออภัยนะครับผมเดี๋ยว ผมจับไม่ถนัดนะฮะผมต้องปีนต้นไม้ด้วยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันอีกช็อตครับ ฮัลโหลสวัสดีคนครับผม รังสวัสดีรังที่สองนะครับผม อยู่ต้นบะข้อบะข้อ นี่นะครับผมพี่ชันชัยครับนำทีมนะครับผม ผมก็เป็นตากล้อง <laughs> โม้ไปก่อนครับ ผึ้งสวนครับ เหมือนเหมือนกันเหมือนกับรังนั้นเลยฟอ
น้ำพอได้นะ
ได้เหรอ
มีพอได้กินเลยฮะ
เนี่ย
ทำ รัง ทำรังน้อยกว่าตัวนะครับ
ครับ เดี๋ยวละเดี๋ยวสักครู่นะครับ มองไม่เห็นหน้าพี่ชันชัย อ้าว
ทำรังน้อยกว่าตัว เพิ่งเริ่มจะจอดรัง เพิ่งจะใส่รังนะครับเพราะ ช่วง ก่อนหน้านี้สี่ห้าวันครับมันจะลมลมแรง เพิ่งไม่ออกหากิน
รังนี้เราขอหมดเนาะพี่ชันชัยเนาะเพราะมันใส่เต็มพอดี
หมดครับหมด ครับ
โอเคครับก็อย่าว่ากันนะครับผมก็
ก็ ผมลืมเอามีดเหน็บมาครับ
มีดมีดเออก็ พอได้ค่าน้ำมันรถนะครับผม เลี้ยงครอบครัวนะครับ <laughs> ว่ากันนะครับ สักครู่นะครับสั่นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวชมกันอีกช็อตครับ สวัสดีคนครับผม นี่นะ พี่ชันชัยขึ้นไป ตะลุยข้างบนครับผม เดี๋ยว ขอสักครู่นะครับขออภัยนะครับ นี่เนี่ยพี่ชันชัยตัดเกสรนะ รู้สึกว่าเห็นกินสาบเสือด้วยนี่พี่
ตัดเสือ คือเกสรเทา ถุงเล็กเกินนะครับถุง ถุงเล็กเกิน
ไอ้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 นิ้วนิ้วคล่องมากเลยครับผม ติ๊กติ๊กติ๊ก ส่วนมาก พรานผึ้งนี่ส่วนมากจะเจ้าชู้ทุกคนครับผมหน้าตาดีทุกคนครับ โดยเฉพาะพี่ชันชัยครับ
หมดนะครับ
ผมถ่ายได้มุมนี้นะครับผมก็จะพยายามถ่ายดีสุดนะฮะ โอ้โห สวย แหลมครับแหลม นี่นะฮะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม กด ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งไม่พลาดคลิปครั้งต่อไป ยังไงก็ฝากรบกวนดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจช่องผมนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมผมก็ขับรถมาประมาณ เกือบสามร้อยโลได้นะครับผมจากกรุงเทพมั่งจากสุรินทร์มั่งครับ มาตีผึ้งที่โคราชนะครับผม ก็ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ ขอขอนิ้วโป้งหน่อยครับผม เอ้ย